มาถึงแล้ว Rose in Love Station มีที่จอดรถด้วย แล้วก็โอ้ยเต็มเลย ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ โห ด้านใน The Secret Garden เดี๋ยวต้องไปดู เราน่าจะรับตรงนี้เนาะ ยืนตรงนี้ยังหอมเลย ใน Facebook ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ Pinkie Pie นี่ Rose Tree โห ดู Rose Tree คนอื่นเขา ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยอะ ดอกตูมปะ นี่สีแดง อาจจะของเรานะ อันไหนเอ่ย อันนี้ละแมเหรอคะ
ใช่แล้วก็ Heartthrob หนึ่ง
ละแมนี่ Heartthrob โหยต้นมันดูฟูมากเลยอ่ะ เนี่ย Heartthrob สิบห้านิ้ว อันนี้จะเป็นของเราเนาะ เดี๋ยวขอด้วย โซนนี้เขาขายด้วยนะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่ดอกเยอะมาก สวยมากเลยอ่ะ ดอกทั้งต้นเลย กระถางใหญ่มาก ต้นนี้ก็ใหญ่มาก ดอกเยอะมาก ต้นนี้สวยมากเลย ดอกที่เป็นแบบสีครึ่งๆด้วย ดอกน่ารักมากเลยอ่ะ สวยมากเลย เป็นพวกต้นใหญ่ๆ สีชมพู ยืนตรงนี้หอมมากเลยค่ะ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่ โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ ต้นนี้ก็ใหญ่มาก โอ้ยตรงนี้ ดอกเยอะมาก โอ้ต้นใหญ่มากเลยค่ะอันนี้ กระถางใหญ่ๆอย่างนี้สวยมากเลยอ่ะ โซนนี้เป็นโชว์ only แต่ว่าน่าจะเพิ่งตัดแต่งไปนะคะ ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวมาเดินดูโซนนี้เป็นต้น เป็นต้นเล็กหน่อย เล็กประมาณเท่าที่เราเอฟกัน โอ้ยดอกสวยมากเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าคนที่เอฟไม่ทันมาที่นี่ก็มาซื้อได้นะ มีเยอะแยะเลย โอ้ยต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ ดอกสีม่วง พันธุ์อะไรไม่รู้ สวยเนาะ ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เขาขายเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ชอบต้นเนี้ย ชอบต้นเนี้ย ชอบต้น ชอบต้นนี้ เดี๋ยวเดินไปดูทางนู้น เดี๋ยวเดินไปดูทางนู้น ต้นเล็กทางนู้น อุ้ยดูต้นนั้นดอกเยอะมากเลย สีชมพู โหกิ่งเขาตรงนี้เป็นกิ่งแดงๆเต็มเลย ต้นนี้ดอกเยอะมาก ดอกเยอะมากสวยมากเลย กระถาง ก็กระถางใหญ่นะ สวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้เขาบอกซื้อได้ด้วยอ่ะ ใช่ ถ้าเกิดว่า เอฟ ไม่ทันมาซื้อที่นี่ได้ <laughs> โอ้ยนี้ดอก ดอกใหญ่มาก สวยอ่ะ ดูทางนู้นต่อ ข้างหลัง ข้างหลังมีเป็นเหมือนแบบโรงเลี้ยงเดี๋ยวเราแอบเดินไปดูกัน ว่าข้างในเป็นยังไง อ๋อมีเยอะแยะเลย แต่เขาคงไม่ให้เข้าไปนะคะ ดูแค่นี้พอ นี่ที่นี่ Rose in Love Station นะคะ ดอกเยอะมากต้นนี้ ดอกเยอะมาก ไหน ขอถ่ายป้ายบ้างนะคะ นี่ ต้นนี้ Paradise Beach ดอกเยอะมาก อันนี้ ได้ได้ค่ะ ต้นนี้ชื่อทามากิ ค่ะ ให้ดูดอกมันสิ
ญี่ปุ่น
สีมันครึ่งครึ่งอ่ะชอบอ่ะ
ใช่เท่มากเลย
ไม่รู้เขากำลังเช็คราคาให้ค่ะว่า ว่าต้นนี้เท่าไหร่ ต้นนี้คือกระถางใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าใครได้ไปอยู่ในบ้านนี่คือคุ้มเลย เหมือนบ้านในยุโรปเลยที่แบบจะมี
อืมอืม
กุหลาบแบบยักษ์ๆอ่ะ ต้นนี้หกพันบาทนะคะ พี่เอิงคะพี่เอิง ต้นนี้หกพันบาท ต้นกระถางไซส์นี้นี่คือหกพันเท่ากันปะคะหรือว่าไม่เท่า
จะดูขนาดฟอร์มแล้วก็สายพันธุ์ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นซูจะ
อ๋อ
เจ็ดพันห้าค่ะซูทางด้านนี้
ไหนเอ่ย คือต้นนี้เหรอคะ
ใช่
เจ็ดพันห้า อ๋อ นี้เจ็ดพันห้า ต้นนี้เจ็ดพันห้าค่ะ
ขอโทษค่ะเจ็ดพันบาท
อ๋อ เจ็ดพันบาท ต้นไอ้ Paradise Beach ต้นนั้นล่ะคะต้นนั้น
พาราไดซ์บีชหกพันบาท
หกพัน ก็คือกระถางใหญ่ค่ะเนี้ยประมาณหกเจ็ดพัน
ค่ะก็แล้วแต่ขนาดฟอร์มนะคะแล้วก็สายพันธุ์
ค่ะ ค่ะ แต่นี่คือแบบโคนใหญ่มาก สวยมาก เอ๊ะ ต้นนี้ Paradise Beach หรือไม่ใช่ แต่สวยมากอะ ใช่ปะ
มามา
ตาแม่
อ๋อ
ว้าว ดอกเต็มเลย ส่วนนี้
นี่
Heart Top
นะครับ
สิบห้านิ้ว
ท่านี้นะคะ
สุดยอด สวยมาก เรียบร้อย ต้นใหญ่มากเลย ผลงานรอบนี้นะคะ อันนี้เป็น Rose Tree ดีใจมาก Rose Tree ต้นแรกนี่นะคะ พันนี้ แล้วก็ได้ลาแม แล้วก็ Heart Top ต้นใหญ่ที่เพิ่งไปรับมานะคะ สิบห้านิ้ว นี่ ปลื้มมาก แต่ต้องเปลี่ยนกระถาง
อืม
อันนี้ ดอกรอบสองนะคะ นี่ไม่ใช่ดอกที่มากับต้นนะคะ เป็นดอกรอบที่สองค่ะ เทคนิคการปลูกปลูกคือคุยกับดอกไม้ค่ะ ให้พลังส่งพลังความรัก เพียงเอามือมาเทียบสิว่ามันใหญ่มากเลย นี่เท่ากำปั้นเลย
เหลืออันเดียววะ
นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นกุหลาบรอบสองเหมือนกัน คิชิ Princess Kishi ดอกรอบสอง เกิดขึ้นที่บ้านนี้ เอามือมามาทำเป็นกลมๆสิคะว่าใหญ่แค่ไหน ไหน ไม่มือมันอยู่ใกล้ไงไปข้างๆสิ นี่เท่ากำมือเลย สุดยอด แต่ละดอกคือฟอร์มแบบฟอร์มเทพมากๆ เทพเท่านั้น <laughs> ปลูกยังไงอ่ะ โอ้โห เราเป็นคนซื้อมาให้สู้ไม่ได้ นี่ให้ดู Princess Kishi ดอกรอบสองที่เกิดที่บ้าน เป็นไง สุดยอด ดอกใหญ่มากเลย
Ah, chasing love can drive you mad and make you feel real good, make you feel so sad. Oh, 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 chasing love make you act just like a fool. You can hardly speak when she smiles at you. Oh, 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 chasing love. Lonely heart, what can you do when the one you want don't want you? Chasing love make you blue when it don't work out like you want it to. Oh, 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 chasing love. Lonely heart, what can you do when the one you want don't want you? Chasing love can drive you mad and make you feel real good, make you feel so sad. Oh, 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 chasing love. Oh, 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 chasing love.